อัปเดต สามสิบเจ็ด เกม Anime Eternal มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปที่เรื่องโค้ดก่อนเนาะ ในอัปเดตนี้จะมีโค้ดอยู่ทั้งหมด หก ตัว เดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านขวาตรงนี้ แล้วก็ใส่ไว้ข้างใต้ description ให้ไปก๊อปกันได้เนาะ โอเค เข้าหากันดีกว่า โอเค ก็ part แรกเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีตัวของ World ใหม่เข้ามาเนาะ อันนี้จะเป็น World ของดาบพิฆาตอสูร วี สาม แล้วเนาะ เพราะว่าอย่างไทม์ไลน์แรกเราจะมีด่านที่ สี่อ๋อห้าเราก็จะมีด่านที่ สามสิบ กว่าๆไหมสามสิบสาม อ่ะ อันหนึ่งแล้ว อันนี้ก็จะเป็น วี สาม แล้ว เป็น map ในปราสาทไร้ขอบเขตเนาะ อันแรกมันจะเป็นเอ่อที่ปกติในป่า แล้วก็อันที่สองมันจะเป็นตัวของตัว Mugen Train ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Infinite Castle เนาะ อ่า world ใหม่ก็จะประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะ world ใหม่มาก็จะมีดาวใหม่ มี quest ใหม่เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ เราก็จะมีตัวของกาชาใหม่เป็นอันนี้ อ่า ตัวกาชานี้ก็จะเป็นกาชาคิเหมือนเดิมเนาะ ระดับอยู่ที่ Exotic มากสุด อยู่ที่ สิบห้าคูณคีสิบห้าเนาะ ใช้เงินปลดล็อกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ตัวเหรียญที่ drop ก็จะ drop ตั้งแต่มอน rank E ขึ้นไปเลยเนาะ ทุก rank เลย ตั้งแต่ rank E ขึ้นไปเลย เปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีอะไรต่างเนาะ กับอย่างที่ สอง จะเป็นตัวนี้ครับ Infinite Castle Progression เนาะ ใช้เงิน หนึ่ง บี ในการเปิดเนาะ อ่า พอเปิดมาปั๊บมันก็จะเป็นหน้านี้ เหมือนกับตัวนี้เลย Quest Progression เนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของ Infinite Castle เท่านั้นเลยเนาะ ตัวเหรียญอันนี้จะ drop ตั้งแต่ rank E เหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันขึ้นจากเหรียญปกตินิดหน่อยคือ พอขึ้นไป rank D ปั๊บเปอร์เซ็นต์โอกาส drop ก็จะเพิ่มขึ้นมา ไป rank C ปั๊บก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ rank B จนไปถึง rank Triple S ก็จะขึ้นมาหมดเลยเนาะ อ่า ประมาณนี้ อ่า ตัวเหรียญก็จะ drop มามากสุดทีละหนึ่งเนาะ ทีละหนึ่ง แล้วก็เอามากดอัพตรงนี้เป็น progression ไปนะครับ ตัวของ progression เนาะ โอเค แล้วก็ world นี้เดี๋ยวหมดแล้วเนาะ ตัวของพลังอะไรพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของ Double S กันหน่อย บอสระดับ Double S เนาะ จากจุดเกิดเราจะเกิดตรงนี้ อ่ะ ให้เดินตรงขึ้นมาหน่อยเนาะ เจอตรงสี่แยกให้เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งที่เป็นบันไดสูงขึ้นไปเนาะ อ่า แล้วก็เราก็จะเจอตรงนี้ที่เป็นบันไดสูงขึ้นมาอีก มันจะมีสองบันไดเนาะ คือบันไดอันนี้ที่ขึ้นไป กับบันไดอันนี้ที่ยาวมากๆเลย ก็ขึ้นได้สองที่เลยเนาะ บอสระดับ Double S จะเป็นตัวของโดมะนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า ส่วนตัวของระดับ Triple S ก็ quest อยู่ตรงนี้เนาะ อ่า แต่ว่าตัวของมูซันเดี๋ยวผมหาอีกทีแล้วทำเป็น short ละกันนะครับ โอเค ตัวของ World สาม ก็ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของ World หนึ่ง Update เนาะ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือตัวของ Timeline Power จากเดิมเนาะที่ตัว Timeline Power คือเราเอา Power ของ Timeline หนึ่ง เนี่ยประมาณ หก อัน หก อันได้ สอง part มาปั๊บ แล้วก็เอามารวมกันเป็น Timeline Power ระดับ Common แต่ตอนนี้ก็จะมีตัวระดับ Uncommon เข้าแล้ว เอาเข้ามาแล้วเนาะ ก็คือเอาตัวของ Common มารวมกับพลังนี่ ที่อยู่ไทม์ไลน์แรกเหมือนกันอีก ห้า อันเนาะ อ่า ก่อน craft ก็ปลดล็อกไว้ด้วยนะครับ ก็คือมาถอดนาฬิกาเนาะ แล้วก็ถอด power ของไทม์ไลน์หนึ่งแล้วก็กด craft อ่า ตัว stat จะต่างจากเดิมจากเดิมที่ตัวของ common จะได้ cri อยู่ที่คูณหนึ่งเนาะ ส่วน uncommon ก็จะได้ cri คูณสอง แถม damage cri มาอีก ศูนย์จุดสองห้า ประมาณนั้นนะครับ โอเค เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ change ในไทม์ไลน์หนึ่งเนาะ อ่า หลักๆมันจะมีแค่ไทม์ไลน์หนึ่งเลย change ช่วงช่วงหลัง อย่างแรกก็จะเป็นตัวของ World ยี่สิบห้า กับ World World ยี่สิบแปด เนาะ ที่เพิ่มจำนวน enemy ในกองมา ปกติในกองหนึ่งครับมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวเนาะ อันนี้เขาก็จะเพิ่มมาเป็นประมาณ แปด ตัวป่ะ อ่า อ่า เพิ่มมานิดๆหน่อยๆไม่ถึงกับแปดเนาะ บางตัวก็มีเนี่ย บางตัวก็มี หก บางตัวก็มี แปด ตรงนี้เนาะ ก็สามารถยืนครอบแล้วก็ตีได้เลยเนาะสำหรับ quest พวกตัวของผมไม่ชัวร์อยู่ไหนนะ น่าจะอันนี้ปะอ่า Bounty Hunter อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็น quest ตีมอนในจำนวนเยอะมากๆเนาะ ก็จะมี World ยี่สิบห้า กับตัวของ World ยี่สิบแปด อันนี้ โอ้ bug ที่จะเป็น quest Black Knight ที่ไว้ตีมอนเยอะๆเหมือนกันแล้วก็ได้ตัว power เนาะ นี่ อ่ะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ไอ้ที่เปลี่ยนขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือตัวของพวก quest แบบนี้แหละ อย่าง Black Knight Quest หรืออะไรพวกนี้เขาก็จะลดจำนวนที่มอนที่ต้องใช้มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ตัวของ change หลักๆมีเท่านี้เลยเนาะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายอีกก็จะเป็นตัวของ Exclusive เนาะ ที่อยู่ใน shop แพ็คใหม่ประมาณนี้เนาะ อ่า ตัวของอวตารจะอยู่ที่คูณสองเนาะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันสักหน่อยละกันว่ามันน่าจะ tier ไหน น่าจะอยู่ระดับประมาณ rank A นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด rank A เคียวเมอยู่นู่น อ่า ใช่เนาะ โอเค ก็คือเดี๋ยวไทม์ไลน์สองเขาจะปรับแล้วเนาะ ตัวของ Exclusive นี่ตัวอวตาร Exclusive มันก็จะตัวคีย์คูณอยู่ที่ระดับ อ่ามอน rank A แล้วเนาะ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ star ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมเนาะ เป็น <laughs> โอเค ผสมร่างเนาะ เหมือนเดิม แล้วก็ Starter Pack ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ตัวของ Starter Pack ถ้าผมสังเกตไม่ผิดเหมือนมันจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วเนาะ อืม ก็จะมีแค่ตัวของ Exclusive Star กับ X Limited Pack เนาะ ที่เปลี่ยนมาประมาณนั้นนะครับ ตัวอัปเดตนี้ก็จะประมาณนี้เลย ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาข้างใต้คอมเมนต์ได้เนาะ เดี๋ยวผมไปช่วยตอบให้ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย
What the dog doing?